เนื้อหาของเราเป็นเพียงเรื่องเล่า และเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ยินดีต้อนรับสู่ Dark Matter Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับผีโพง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคกลาง ตั้งอยู่ริมคลองขนาดใหญ่ที่มีน้ำไหลเวียนตลอดปี หมู่บ้านแห่งนี้ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเขียวขจีกว้างใหญ่ไพศาล และป่าไผ่หนาทึบที่ปกคลุมด้วยหมอกขาวยามเช้าตรู่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำสวน และเลี้ยงสัตว์ ผู้คนใช้ชีวิตที่เรียบง่าย และมีความเชื่อในเรื่องผีสางเทวดา ฝังรากลึกมาแต่โบราณกาล และในบรรดาเรื่องลี้ลับต่างๆ ที่เล่าสืบต่อกันมา มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ใครต่อใครต้องขนลุกซู่นั่นคือ เรื่องราวของผีโพง ตามความเชื่อของชาวบ้าน ผีโพงเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่เกิดจากการใช้เวทมนต์คาถาอาคม โดยเฉพาะการปลูกว่านผีโพง ซึ่งเป็นพืชมีพิษที่ขึ้นอยู่ในป่าลึก คนที่ปลูกว่านผีโพงจะได้อำนาจวิเศษในการควบคุมผีโพง แต่หากไม่ระวังตัวเองก็อาจถูกกลืนกินและกลายเป็นผีโพงไปเสียเอง ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีหมอผีคนหนึ่งชื่อตาบุญมา ที่มีชื่อเสียงในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยเวทมนต์คาถาอาคม ตาบุญมามีความรู้เรื่องสมุนไพรและการใช้เวทมนต์ เขาสามารถรักษาโรคที่หมอสมัยใหม่รักษาไม่ได้ ชาวบ้านต่างเคารพนับถือและขอความช่วยเหลือจากเขาอยู่เสมอ แต่ความโลภและความอยากได้อำนาจได้ทำให้ตาบุญมาเปลี่ยนไป เขาเริ่มศึกษาเวทมนต์ดำที่อันตรายและต้องห้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกว่านผีโพง ผีโพงตามความเชื่อของคนโบราณ เป็นวิญญาณที่เกิดจากคนที่ตายอย่างอนาถหรือตายด้วยความโกรธแค้น มันจะออกหากินในยามค่ำคืน โดยกินเลือดและเนื้อของสัตว์ หรือกระทั่งดูดพลังชีวิตจากมนุษย์ ว่านผีโพงเป็นพืชประหลาดที่ขึ้นอยู่ในป่าลึก ใบของมันมีสีเขียวเข้มแปลกตา ก้านและใบจะหลั่งน้ำนมสีขาวข้นที่มีพิษรุนแรง ดอกของมันออกสีม่วงเข้ม และมีกลิ่นหอมแปลกๆ ที่ทำให้คนดมแล้วเกิดอาการมึนงง ตาบุญมาได้รับความรู้เรื่องการปลูกว่านผีโพงจากคัมภีร์โบราณที่เขาค้นพบในซากวัดร้างลึกเข้าไปในป่าใหญ่ คัมภีร์เล่มนั้นเขียนด้วยอักษรโบราณที่แทบจะอ่านไม่ออก และมีเนื้อหาที่น่าขนลุกขนพอง การเลี้ยงว่านผีโพงนั้นจะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ด้วยอาหารคาว ข้าวต้ม เหล้า และเครื่องเซ่น พร้อมกับสวดคาถาอาคมโบราณ ผู้ปลูกจะต้องให้เลือดของตัวเองหยดลงบนเมล็ดพันธุ์ เพื่อเป็นการผูกพันระหว่างตัวเองกับผีโพงที่เลี้ยงไว้ ตาบุญมาเริ่มปลูกว่านผีโพงในป่าไผ่หลังบ้านของเขาในเวลาเที่ยงคืนของวันเพ็ญเดือนห้า เขาขุดหลุมลึกประมาณศอก แล้วใส่เมล็ดพันธุ์ลงไป พร้อมกับสวดคาถาและให้เลือดของตัวเองหยดลงไปด้วย ในตอนแรกทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ว่านผีโพงเริ่มงอกและเติบโตอย่างรวดเร็วผิดปกติ ภายใน1 สัปดาห์มันก็สูงเท่าคนแล้ว และมีใบไม้เขียวเข้มแปลกตา ตาบุญมารู้สึกตื่นเต้นกับความสำเร็จของเขา เขาเริ่มทำพิธีเรียกผีโพงขึ้นมาจากใต้ดิน ผีโพงที่ปรากฏขึ้นมาครั้งแรกมีรูปร่างเหมือนเงาดำๆที่ไม่มีรูปร่างแน่นอน แต่มีดวงตาสีแดงฉานและเขี้ยวยาว ในช่วงแรก ผีโพงเชื่อฟังคำสั่งของตาบุญมา มันจะออกไปหาอาหารในทุ่งนาในยามค่ำคืน กินกบ กินเขียด และกลับมาซ่อนตัวอยู่ใกล้ต้นว่านผีโพงในตอนกลางวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความผิดพลาดครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น เมื่อตาบุญมาเริ่มละเลย ไม่นำของมาเซ่นไหว้ต้นว่านเหมือนเคย ทำให้ผีโพงต้องออกไปหาอาหารกินเอง และไม่เชื่อฟังคำสั่งของตาบุญมา บางครั้งมันเริ่มออกหากินในเวลากลางวัน และเลือกเหยื่อที่ใหญ่ขึ้น จากที่เคยกินกบ กินเขียด มากินเป็ด ไก่ หมู วัว ควายของชาวบ้าน ผีโพงเริ่มมีพลังมากขึ้น และมันเริ่มสนใจเลือดและเนื้อของมนุษย์ ตาบุญมาเริ่มรู้สึกผิดหวังและกลัวที่ไม่สามารถควบคุมผีโพงได้อย่างที่ตั้งใจ เขาพยายามใช้คาถาต่างๆ เพื่อบังคับผีโพง แต่มันกลับแข็งข้อและดื้อรั้นมากขึ้น ในวันหนึ่งขณะที่ตาบุญมากำลังสวดคาถาเพื่อเรียกผีโพงกลับมา ผีโพงกลับหันมาจ้องหน้าเขาด้วยดวงตาสีแดงฉาน แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้ ข้าเบื่อที่จะเชื่อฟังเจ้าแล้ว เจ้าคนโลภ ผีโพงพูดด้วยเสียงที่ห้าวและน่าสะพรึง ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เจ้าจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของข้า ตาบุญมาพยายามหนี แต่ร่างกายของเขาถูกพลังมืดของผีโพงจับยึดไว้ เขาไม่สามารถขยับตัวได้ ผีโพงเริ่มเข้าสิงร่างกายของเขา ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง เหมือนมีมีดหลายเล่มแทงทะลุร่างกาย ตาบุญมาร้องด้วยความเจ็บปวดจนเสียงแห้งๆ ร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยนไป ผิวหนังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาแกมดำ เล็บเริ่มยาวขึ้นและแหลมคม ฟันเริ่มเป็นเขี้ยวคมกริบ กลายเป็นผีโพงตัวใหม่ที่มีพลังมากเกินเดิม หลังจากที่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านได้หายไปอย่างผิดปกติ ก็ได้มีการรวมตัวกันไปปรึกษาผู้ใหญ่ชาญให้จัดเวรยามเพื่อเฝ้าดู คืนนั้นได้มีแสงไฟประหลาดมันลอยมาที่คอกวัวทิดแย้ม ทุกคนตื่นเต้นมากที่จะได้จับหัวขโมย แต่ก็ได้พบว่าภาพที่ปรากฏอยู่นั้น คือผีโพงตาบุญมา มันมีรูปร่างที่น่ากลัว ผิวหนังสีเทาดำ เล็บยาว ฟันแหลมคม กำลังกัดกินวัวของทิดแย้มอยู่ ผู้ใหญ่ชาญบอกกับทุกคนว่า แบบนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว เพราะตาบุญมาแกเป็นหมอผีที่มีวิชาอาคม แกน่าจะเลี้ยงผีโพงแล้วของเข้าตัว เราต้องรีบไปแจ้งอาจารย์สมหมาย หมอผีหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านได้มีการรวมตัวกันเพื่อกำจัดผีโพงที่มาสร้างความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง นำโดยหมอผีชื่อว่าอาจารย์สมหมาย วิธีกำจัดผีโพง การกำจัดผีโพงเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะมันไม่ใช่ผีธรรมดาที่สามารถไล่ไปได้ด้วยการสวดมนต์ มันเป็นผลของเวทมนต์ดำที่ต้องใช้วิธีพิเศษในการกำจัด ตามคัมภีร์โบราณและภูมิปัญญาของหมอผีรุ่นเก่า มีวิธีกำจัดผีโพงอยู่ 3 วิธี วิธีที่ 1 คือการทำลายต้นว่านผีโพง วิธีนี้เป็นวิธีที่ยากที่สุด เพราะต้องหาต้นว่านผีโพงต้นแม่ที่เป็นแหล่งกำเนิดของผีโพงให้เจอ จากนั้นจึงทำลายมันในเวลาเที่ยงคืนของวันแรม 14 ค่ำ การทำลายต้นว่านผีโพงจะต้องใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์ที่จุดจากไผ่ป่าที่ถูกสายฟ้าผ่า น้ำมันที่ได้จากการต้มกระดูกของนกแอ่นทะเล และดินศักดิ์สิทธิ์จากวัดที่มีพระอาจารย์ดัง ผู้ที่จะทำลายต้นว่านผีโพงจะต้องสวมเสื้อผ้าสีขาวล้วน ล้อมรอบตัวด้วยเกลือสีขาว และสวดคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา เมื่อต้นว่านผีโพงถูกไฟไหม้ ผีโพงจะเจ็บปวดอย่างรุนแรง และพยายามมาแก้แค้นผู้ที่ทำลายต้นไม้ของมัน ดังนั้นจึงต้องมีการป้องกันที่เข้มงวด วิธีที่ 2 คือการใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ วิธีนี้ต้องใช้อาวุธที่ได้รับการอุปสมบทจากพระอาจารย์ดัง เช่น ดาบที่ทำจากเหล็กไหลจากฟ้าผ่า มีดที่ทำจากกระดูกของพญานาค หรือหอกที่ทำจากงาช้าง อาวุธเหล่านี้จะต้องแช่น้ำมนต์ที่พระอาจารย์ปลุกเสกมาแล้วเป็นเวลา 7 วัน 7 คืน จากนั้นจึงนำไปใช้แทงหรือตัดผีโพง ในเวลาเที่ยงคืนของวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 การใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้กับผีโพงต้องระมัดระวังมาก เพราะผีโพงมีพลังมหาศาลและสามารถต่อสู้กลับได้ หากผู้ใช้อาวุธไม่มีจิตใจที่แข็งแกร่งและศรัทธามั่นคง อาจถูกผีโพงเอาชนะได้ วิธีที่ 3 คือการใช้เวทมนต์
ปิดผนึก
วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด แต่ไม่ได้กำจัดผีโพงจริงๆ เป็นการขังผีโพงไว้ในสถานที่หนึ่ง ไม่ให้มันออกมาทำร้ายใคร จะต้องใช้หินศิลาแลงที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี แกะสลักคาถาด้วยเหล็กที่ได้รับการอุปสมบทแล้วฝังลงในดินที่ผีโพงชอบมาหากิน
หินศิลาแลงจะต้องถูกวางรอบๆบริเวณที่ผีโพงอาศัย ระยะห่างประมาณ 50 เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นสวดคาถาและทำพิธี
ปิดผนึก พวกเขาพกเครื่องรางป้องกันและอาวุธศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เมื่อไปถึงจุดหมาย พวกเขาพบว่าต้นว่านผีโพงได้เติบโตขึ้นอย่างน่าขนลุก มันสูงประมาณ 3 เมตร มีใบไม้เขียวเข้มที่เต็มไปด้วยน้ำนมพิษ และมีดวงตาสีแดงที่เปิดอยู่ตามลำต้นและกิ่งไม้ ครูบาสมหมายเริ่มจุดเทียนและเตรียมทำลายต้นว่านผีโพง แต่ทันทีที่ไฟแตะต้นไม้ ผีโพงก็ปรากฏขึ้นมาด้วยความโกรธอย่างรุนแรง มันมีพลังมหาศาลเกินกว่าที่ครูบาสมหมายคาดไว้ มันไม่ใช่แค่ผีธรรมดาที่สามารถไล่ไปได้ด้วยการสวดมนต์ ผีโพงเริ่มการโจมตีด้วยการส่งพลังมืดใส่ชาวบ้านที่มาด้วยกัน ทำให้หลายคนล้มลงไปด้วยอาการเจ็บปวดทันที บางคนถูกพลังมืดเข้าสิงทำให้พูดจาเพ้อเจ้อและทำตัวแปลกๆ ครูบาสมหมายรู้ทันทีว่าสถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คิด เขาสั่งให้ชาวบ้านที่ยังมีสติอยู่ ล้อมวงและสวดมนต์ร่วมกัน ขณะที่เขาเตรียมใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเตรียมมา การต่อสู้ระหว่างครูบาสมหมายกับผีโพงนั้นดุเดือดมาก ผีโพงใช้พลังมืดโจมตี ส่งคลื่นพลังที่ทำให้ต้นไม้ใกล้ๆเหี่ยวเฉาและตาย ครูบาสมหมายใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้ พร้อมกับสวดคาถาเพื่อเสริมพลัง แต่ในที่สุด ครูบาสมหมายก็ไม่อาจเอาชนะผีโพงได้ เขาถูกพลังมืดของผีโพงจับยึดและถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ชาวบ้านที่เหลือต้องหิ้วครูบาสมหมายที่บาดเจ็บสาหัส ทุกคนต่างวิ่งหนีกลับเข้าหมู่บ้าน ครูบาสมหมายล้มป่วยลงก่อนตาย เขาได้บอกกับลูกศิษย์ว่า ผีโพงตัวนี้แข็งแกร่งเกินกว่าที่จะกำจัดได้ด้วยวิธีธรรมดาจำเป็นต้องหาวิธีอื่นแทน โดยการไปหาหลวงพ่อคำให้มาช่วย หลวงพ่อคำเป็นพระที่มีชื่อเสียงด้านการไล่ผีและทำลายวิญญาณชั่วร้าย เขาได้ศึกษาเรื่องผีโพงมาก่อนแล้ว และรู้ว่าการกำจัดผีโพงโดยการทำลายเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก หลวงพ่อคำตัดสินใจใช้วิธีปิดผนึก โดยการขังผีโพงไว้ในบริเวณที่มันอาศัยอยู่ไม่ให้ออกมาทำร้ายใคร หลวงพ่อคำได้สั่งให้ชาวบ้านหาหินศิลาแลงจากภูเขาไกลๆ มาทั้งหมด 9 ก้อน แต่ละก้อนมีอายุมากกว่า 1,000 ปี และต้องมีรูปร่างที่เหมาะสมกับการแกะสลักคาถา เมื่อหินศิลาแลงทั้ง 9 ก้อนพร้อมแล้ว หลวงพ่อคำจึงนำไปฝังในตำแหน่งต่างๆ รอบๆบริเวณที่ผีโพงอาศัยอยู่ ตำแหน่งของหินแต่ละก้อนต้องคำนวณตามหลักโหราศาสตร์ และเวทมนต์ให้แม่นยำ พิธีปิดผนึกผีโพงจัดขึ้นในคืนวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ซึ่งเป็นวันที่พลังมืดแกร่งที่สุด แต่ก็เป็นวันที่การปิดผนึกมีประสิทธิภาพมากที่สุดเช่นกัน หลวงพ่อคำพร้อมด้วยพระอาจารย์อีก 8 รูป และชาวบ้านอีกมากมายได้รวมกันทำพิธี พิธีเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกา และจะจบลงเมื่อไก่ขัน พิธีเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์เพื่อเรียกพลังศักดิ์สิทธิ์มาช่วย จากนั้นจึงสวดคาถาปิดผนึกที่ซับซ้อนมาก ขณะที่พระอาจารย์ทั้ง 9 รูปนั่งสมาธิรอบๆบริเวณที่ผีโพงอาศัยอยู่ เมื่อเวลาเที่ยงคืนผ่านไป ผีโพงเริ่มรู้สึกได้ว่ามีการรุกรานอาณาเขตของมัน มันเริ่มแสดงพลังโดยการทำให้อากาศรอบๆเย็นเฉียบ ใบไม้ร่วงโรย และมีเสียงแปลกๆดังออกมาจากความมืด หลวงพ่อคำไม่หยุดสวดคาถา แม้ว่าจะเหนื่อยล้าและเหงื่อออกมากมาย เขารู้ว่าหากหยุดสวดคาถาแม้แต่ชั่วครู่ พิธีปิดผนึกจะล้มเหลว และผีโพงจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ในช่วงเวลาสำคัญของพิธี ผีโพงได้ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยความโกรธอย่างรุนแรง มันพยายามโจมตีหลวงพ่อคำและพระอาจารย์ที่มาช่วย แต่ถูกพลังศักดิ์สิทธิ์จากการสวดมนต์ป้องกันไว้ เมื่อไก่ขัน พิธีปิดผนึกก็สำเร็จลุล่วง ผีโพงถูกขังไว้ในบริเวณที่หินศิลาแลงทั้ง9ก้อนถูกฝังไว้ มันไม่สามารถออกมาทำร้ายใครได้อีก หลวงพ่อคำได้สั่งเสียให้ชาวบ้านระวัง ไม่ให้ใครเข้าไปในบริเวณที่ผีโพงถูกปิดผนึกไว้ เพราะแม้ว่าจะถูกขังไว้แล้ว แต่ผีโพงก็ยังคงมีอยู่ และหากมีใครเข้าไปรบกวน การปิดผนึกอาจจะแตกหักได้ การดูแลรักษาการปิดผนึกกลายเป็นภาระของทุกคนในหมู่บ้าน ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่ต่างได้รับการสั่งสอนเรื่องความสำคัญของการปิดผนึก และข้อห้ามต่างๆที่ต้องปฏิบัติ หลวงพ่อคำได้แต่งตั้งคณะกรรมการดูแลการปิดผนึกขึ้นมา ประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้าน หมอผี และชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถ หน้าที่ของกรรมการคือตรวจสอบสภาพของหินศิลาแลง เป็นประจำ และจัดงานบุญประจำปี บทที่ 17 เรื่องราวในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ เรื่องราวของผีโพงในหมู่บ้าน ยังคงเป็นเรื่องจริงที่ชาวบ้านเชื่อถือและยึดถือปฏิบัติ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปมากมาย และมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา ชาวบ้านรุ่นใหม่บางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องผีโพงเท่าเดิม แต่พวกเขาก็ยังคงเคารพและไม่เข้าไปรบกวนบริเวณที่ผีโพงถูกปิดผนึกไว้ เพราะเป็นการเคารพต่อความเชื่อของผู้ใหญ่ และเป็นการรักษาประเพณีที่ดีไว้ บริเวณที่ผีโพงถูกปิดผนึกไว้ได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน มีป้ายเตือนและเริบสาวล้อมไว้ เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ ภายในบริเวณนั้นแปลกอย่างหนึ่ง คือต้นไม้ไม่ค่อยขึ้น หญ้าเหลืองแห้ง และมีอากาศที่เย็นเฉียบเสมอ งานบุญประจำปีเพื่อรักษาการปิดผนึกยังคงจัดต่อเนื่องมา มีชาวบ้านมาร่วมงานจำนวนมาก ทั้งคนในหมู่บ้านและคนจากหมู่บ้านใกล้เคียง งานนี้กลายเป็นประเพณีสำคัญที่ทุกคนรอคอย เรื่องราวของผีโพงสอนให้เรารู้ถึงอันตรายของความโลภและการใช้เวทมนต์ในทางที่ผิด ตาบุญมาซึ่งเป็นหมอผีที่ดีในตอนแรก กลับกลายเป็นต้นเหตุของเหนกรรม เพราะความอยากได้อำนาจ การปลูกว่านผีโพงเป็นการเล่นกับพลังที่อันตรายเกินกว่าที่มนุษย์จะควบคุมได้ ผลที่ตามมาไม่ใช่แค่ตัวผู้ปลูกที่ถูกกลืนกิน แต่ยังส่งผลกระทบต่อคนในหมู่บ้านทั้งหมด เรื่องราวนี้ยังสอนเรื่องความสำคัญของความสามัคคีและการร่วมมือกัน ชาวบ้านบางกะปิสามารถรับมือกับปัญหาผีโพงได้ เพราะพวกเขาร่วมมือกันช่วยเหลือ และพึ่งพาซึ่งกันและกัน การปิดผนึกผีโพงที่สำเร็จได้ก็เพราะการรวมพลังของทุกคนในหมู่บ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวของเรา Dark Matter Channel แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ